ก็เห็นพี่น้องมาอยู่อย่างนี้ก็ขอกล่าว สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับขอกราบสวัสดีท่านรักษาการผู้อำนวยการองค์การค้า ของสกสคนะครับท่านบำเหน็จทิพย์อักษรนะครับ ที่ได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธี จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในการที่เรามา ร่วมกันนะฮะบำเพ็ญกุศลนะครับสาธารณประโยชน์ในการปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ เป็นมงคลนะครับแล้วก็เป็นปีที่ครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของเรานะครับแล้วก็ยังเป็นวัน ครบรอบ หกสิบสอง ปี องค์การค้าของสกสค และยังมี อีกโอกาสหนึ่งก็คือเป็นวันครบรอบ สามสิบแปด ปี เป็นการฉลองครบรอบ สามสิบแปด ปีสหภาพแรงงานองค์การค้าของคุรุสภานะครับก็ เลยเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มารวมนะครับเอาครอบครัวเล็กๆของพวกเรานะครับมารวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งวันนี้ผมได้เช็คกับทาง ฝ่ายการศึกษาสหภาพแรงงานนะครับได้ แจ้งจำนวนทั้งหมดที่มาร่วมงานทั้ง เด็กเล็ก และเด็กโตด้วยนะครับทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กว่าท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ เป็นสิ่งดีที่เราได้มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือได้มาร่วมสังสรรค์ ได้สร้างความ กลมเกลียวได้สร้างความสามัคคี แล้วก็ได้มาร่วมนะฮะ การสังสรรค์ในงานในวันนี้นะครับก็เป็นเกียรติและก็เป็นสิ่งที่ผมดีใจนะครับที่ได้พี่น้องมารวมกันอย่างนี้แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านบำเหน็จทิพย์อักษรที่จะมาเป็นประธานในพิธีนะครับในการเปิดงานวันนี้ท่านได้เดินทางมานะครับ ด้วยความ เต็มใจและด้วยความ จะว่าแล้วว่าด้วยความ มีอุปสรรคหลายอย่างที่ขวางกั้นท่านนะครับการเดินทางในวันนี้ที่ผมประสานอยู่ได้มีเกิดเหตุการณ์ ฝนตกและก็มีพายุลมแรงมีต้นไม้ ล้มหลายต้นนะครับกีดขวางทางจราจรท่านก็พยายามที่จะมากับ ผู้ที่ขับรถมากับท่านนะครับมาส่งท่านในงานนี้ก็มาล่าช้านิดนึงแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านได้มาถึงนี้แล้วก็ขอให้ท่านทุกคนที่อยู่ในงานนี้ปรบมือให้กับท่านบำเหน็จนะฮะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสคนะครับท่านได้ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่ขวางกั้นมานะครับเพราะฉะนั้นนี่ท่านและปากพวก เราชาวคณะกรรมการนะฮะของสหภาพแรงงานว่าท่านจะมาร่วมงานของเราก็ได้มาถึงที่นี่แล้วผมก็จะขอรับนะฮะเกียรติของท่านในวันนี้ขึ้นมากล่าวเป็นประธานในพิธีในการกล่าวเปิดนะครับอาจจะช้าไปนิดนึงขอกล่าวเปิดงานสังสรรค์ในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านบำเหน็จทิพย์อัปสรนะครับมา กล่าวเปิดงานและก็ให้โอวาทกับพี่น้องชาวองค์การค้าทุกท่านที่มาร่วมสังสรรค์ในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสหภาพองค์การค้าของคุรุสภาที่ นับถือและก็เคารพยิ่งนะครับ พี่น้องชาวองค์การค้าที่รักทั้งหลายนะครับ ก่อนอื่นนั้นกับผมต้องกราบขอโทษนะครับจริงๆแล้วนัดกับคุณอาลีไว้ว่าจะไปปลูกป่า แต่ต้องเล่าความรู้สึกให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เข้าบ้านประมาณนักสองอาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาก็เลย บอกกับแฟนบอกว่าวันนี้เนี่ย จะเข้าบ้านแล้วก็จะจะไปบุรีรัมย์นะครับ ที่ไปก็คือหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนผมที่ผมรักนะครับ คือท่านโสพลซาลัมซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับก็เลยบอกคุณอาลีเพราะงั้นก็ขอโทษว่าเช้าเนี่ยไม่ได้มาปลูกป่าแต่เย็นถึงอย่างไรก็ต้องมานะครับ เสร็จแล้วมานี่ก็นัดกับคุณต้องการไว้นะครับที่ปรึกษาบอกว่าเราจะมาพร้อมกัน ผมก็ขับรถมา ฝนตกตั้งแต่กรุงเทพนะครับยันสมุทรสาครต้นไม้ล้มตลอดทางเลยรถชนกันประมาณผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับ พี่น้องครับวันนี้เห็นพี่น้องชาววงค้าทั้งลูกๆหลานๆนะครับมาเป็นครอบครัว ผมก็ถามคุณอารีนะครับว่าวันนี้เราได้ผนึกกำลังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยหลอมรวมครอบครัวทุกครอบครัว มาจัดกิจกรรมให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับก็คือปลูกป่า อย่างที่สองเราก็ได้มาจัดกิจกรรมครอบครัวนะครับนอกจากเรื่องงานแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องครอบครัวซึ่งหลายคนนะครับนำลูกนำหลานมาเที่ยว แล้วผมก็ถามต่อไปนะครับว่าคุณอารีเราช่วยกันยังไง นะครับก็ได้รับคำตอบจากคุณอารีว่า เราช่วยกันคนละพันกว่าบาทนะครับพันห้าร้อยบาทนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยบอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในวันนี้ ก็ถามเราว่าเขาทำอะไรเนี่ย คุณอารีก็บอกจับฉลากนะครับเพราะงั้นผมก็จะมีชื่อผมนะครับยี่สิบชื่อ ชื่อละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครใครจับชื่อผมได้เนี่ย ยี่สิบคนนะครับก็คือ ยี่สิบชื่อก็ชื่อละ หนึ่งพัน นะครับก็พยายามจับให้ได้นะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากร่วมนะครับ ส่วนที่สองนะครับผมก็บอกกับคุณเสถียรบอกว่าให้ขับรถ มานะครับให้มามาช่วยนะครับก็เอารถสกทค จริงๆแล้วนะครับการเตรียมตัวนี่มันช้านิดหนึ่งนะครับผมกับคุณอารีสื่อความหมายกันช้านิดเดียว เพราะว่าสกทคนี่เรามีรถสองชั้นแล้วก็มีรถรถบัสนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปเนี่ย นะครับผมขอเป็นเจ้าภาพรถที่จะไป นะครับ เพราะงั้นก็ นะครับเราอาจจะมีเราอาจจะมีเวลาได้ได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งแต่ผมอยากจะให้ไปภาคเหนือนะ นะครับจัดไปภาคเหนือสักครั้งหนึ่ง ซึ่งก่อนที่ผมจะจากที่นี่ไปอ่ะนะอยากฝากคุณอารีว่าเราจัดกิจกรรมถ้าไปภาคเหนือไม่ได้ก็ไปเขาใหญ่ก็ได้นะใกล้ๆตรงนี้มันจะได้ไปหลายคนเพราะฉะนั้นวันที่ผมจะลุกจากเก้าอี้ตรงนี้นะครับผมขอรับเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลย นะครับนะครับ ขอรับเป็นเจ้าภาพ ให้ให้พวกเรานะครับว่าถ้าไปเหนือไม่ได้ก็ให้ไปเขาใหญ่เพราะเขาใหญ่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ เสร็จแล้วผมก็คิดว่ามันมันไปมาสะดวกนะครับ แล้วส่วนที่สองนะครับ ผมก็ตั้งใจนะครับว่าอยากจะมอบเงินให้อีก สามหมื่น บาทนะครับเอาไว้ให้พวกเราได้ทำกิจกรรมกันนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ ที่มีความหมายนะครับแล้วเป็นวันประวัติศาสตร์ ที่ผมจะจารึกไว้นะครับว่าเมื่อวานก็ผมก็ประกาศแล้วนะครับ ว่าผมพูดอย่างไม่อายแล้วก็ไม่ต้องไปพูดลับหลัง ว่าผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ผมไม่ลืมบุญคุณพี่น้องชาวสหภาพ ถ้าไม่มีพี่น้องชาวสหภาพคนอย่างนายบำเหน็จก็ไม่มีโอกาสจะมารักษาการแทนผอ.การค้าครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกกับทุกคนทั้งต่อหน้านะครับโดยที่ไม่ได้หวั่นไหวนะครับว่า อันนี้เป็นบุญคุณที่ผมติดหนี้พวกเราแล้วก็สำนึกในตลอดเวลาว่าเราได้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อรักษาความดีไว้นะครับผมก็จะยึดมั่น รักษาความดีไว้นะครับเพื่อ เพื่อเป็นคติในใจของตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ สิ่งที่พี่น้องชาวสหภาพได้ทำไว้เนี่ยถ้าเราได้ยึดถือเนี่ยผมคิดว่าผมไปทำงานอยู่ที่ไหน ก็จะ เป็นประโยชน์ต่อตัวผมเองแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวผมแล้วเนี่ยมันก็จะส่งอานิสงส์ไปยังเพื่อนร่วมงานของผมที่อยู่ใกล้ตัวผมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นความจริงโดยชั้นต้นแล้วนะครับ ไปที่ไหนวันนี้เนี่ยเขาเรียกผมเป็นเลขาสกสคทั้งนั้นนะครับ ครับ แต่ผมก็บอกทุกคนนะครับว่าถ้าผมไม่ได้เป็นก็ตัวใครตัวมันครับ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับถึงผมจะไม่ได้เป็นเลขาก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าผมก็ยังต้องเป็นรองเหมือนเดิมครับ แต่ผมวันนี้ผมมีความตั้งใจว่า ผมต้องการ จะเป็นเลขาโดยที่ท่านเกษมได้สนับสนุนผม ทำไมผมถึงต้องการเป็นครับเพราะว่าถ้าผมได้เป็นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสะพานทองเชื่อมมาสู่องค์การค้าให้องค์การค้าเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ เพราะว่าผมมาอยู่ช่วงสั้นๆเนี่ย ผมก็เกิดผมเกิดการเรียนรู้อะไรเกือบทุกอย่าง เพราะวันข้างหน้าผมมีโอกาสขึ้นไปเป็นเลขา นี่คือประสบการณ์ที่ผมจะต้องเอาไปแก้ไข แล้วจะต้องยืนเคียงข้างนะครับกับพวกเราแล้วกับท่านผอ.คนใหม่ที่จะต้องภายใต้การทำงานอยู่ในกติกาและกฎที่จะพาองค์การค้าไปให้รอดและปลอดภัยครับ พี่น้องครับวันนี้เนี่ย ผมขอนำความรู้สึกของบุคคลท่านหนึ่ง มาบอกกล่าวกับพวกเรานะครับก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านสุชาติธาดาดำรงเวชนะครับท่านผศดรสุชาติดาราธำรงเวชเนี่ย ท่านไปได้โทรไปหาผมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คำแรกที่ท่านพูดกับผมนะครับท่านบอกบำเหน็จ ขอให้ดูพี่น้องชาววงการค้าให้ดีแล้วพาพวกเราไปให้ได้ ภายใต้เงื่อนไขที่ท่านบอกว่าสิ่งที่จะเอาวงการค้าไปรอดได้นั้นก็คือหนึ่ง ให้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสนะครับ แล้วท่านก็ยังบอกไปบอกว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้จะโดยวิธีใดนั้นให้คุณไปหาคุณชาญนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ส่งท่านณัฐพันธ์ไปแล้วแล้วผมนัดกับท่านให้ท่านดูเนื้อหาในรายละเอียดขององค์การค้าทั้งหมด แล้วท่านก็จะชี้นำด้วยความบริสุทธิ์ซึ่งไม่ได้มีส่วนได้เสีย ในองค์การค้านะครับว่าจะทำอย่างไรให้องค์การค้าเดินไปได้ ถ้ามันจะผูกติดอยู่กับสกสคเดินไปได้วิธีนี้เราก็เดินต่อไป แต่ถ้ามันจำเป็นจะไม่ผูกติดเราจะออกไปนะครับเป็นองค์กรอิสระหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ให้เรามั่นคงและถาวรยั่งยืนผมว่าจำเป็นต้องเดินนะครับ เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่ ท่านรัฐมนตรีได้พูดกับผมนะครับ แต่ท่านก็ตบท้ายมาคำหนึ่งว่าบำเหน็จถ้าจะของบประมาณปีนี้เนี่ย ผมไม่อยากให้เดินแบบนี้เลยนะครับ ผมก็บอกว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่ท้าทาย ว่าเมื่อเราจะพาองค์กรไปเนี่ย เราต้องช่วยตัวเองนะครับซึ่งผมคิดว่ากระทรวงเนี่ยอยากให้เราได้ช่วยตัวเองนะครับเพราะงั้นก็ไม่ได้หวั่นไหวนะครับผมก็คิดอยู่ว่าผมจะนำเสนอบอร์ดอย่างไรนะครับเพื่อให้บอร์ดให้เงินผมมาสักก้อนหนึ่งแล้วก็ค่อยมาหารือคุณอารีและทีมงานว่าเราจะนำเงินก้อนนี้ไปอย่างไรนะครับแต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลัวครับเราจะกอดคอไปด้วยกัน ถ้าจะจม เราก็จะกอดคอคนอื่นให้จมไปกับเราด้วยนะครับ เพราะงั้นผมว่าตรงนี้เนี่ย บรรยากาศอย่างนี้คงไม่มีหรอกนะครับผมมั่นใจนะครับเพราะว่า กระทรวงก็ ต้องดูแลพวกเรานะครับ แล้วในหกสิบสองปีก็เขียนไม่ชัดเจนนะครับว่า อดีตนั้นเราได้ดูแลคุรุสภาและได้ดูแลกระทรวงศึกษาเพราะงั้นเป็นมอตโต้ที่ผมคิดว่าผู้ใหญ่ก็ดีหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีต้องดูแลพวกเราครับ ผมก็จะยืนเคียงข้างกับพวกเราตลอดไปซึ่งแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ประวัติศาสตร์แห่งนี้มันสอนให้ผมรู้ว่าผมมีสิ่งที่ผมจะต้องสำนึกเป็นหนี้บุญคุณกับพี่น้องทุกคนนะครับซึ่งทำให้วิถีชีวิตผมเปลี่ยนแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วการข้างหน้าเราก็จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ แล้ว เมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาสไปคุณต้องการ แล้วก็ถามกันว่าเมษาผมก็ไม่รู้นะประเพณีที่นี่ทำอย่างไร ถ้าเราจะมีกิจกรรมอะไรที่ที่เป็นกิจกรรมของพวกเรานะครับ ผมอยากให้จัดในตอนเมษานะครับลองลองดูที่ครับว่า เราจะจัดวันไหนนะคุณอาลีเอาที่หอประชุมเรา ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราให้สนุกสนานกับพวกเรานะครับอย่างน้อยที่สุดมันก็จะเป็นการผ่อนคลายนะครับมันก็เป็นวิถีทางอย่างหนึ่งนะครับว่าเราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามีจิตใจที่เบิกบานและมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าปัญหาต่างๆมันจะเป็นเรื่องที่สองแค่นั้นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานะครับจงมีความสุข แล้วก็สนุกสนานนะครับแล้วก็ต้องขอโทษว่า คืนนี้เนี่ย ผมตั้งใจจะนอนแต่สำนักงานไม่มีใครอยู่สักคนเดียวเลย นะครับต่างรองอีกท่านหนึ่งก็ไปต่างประเทศ อีกท่านหนึ่งก็ไปเป็นประธานที่อุบลอีกสองท่านก็มีภาระที่เหนือนะครับว่าท่านรัฐมนตรีไปที่เหนือเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องรับหน้าที่แทนท่านเลขาวันพรุ่งนี้วันเกิดกระทรวงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะครับแล้วทางเราก็มีส่วนร่วมนะครับในตอนบ่ายแต่ตอนเช้านี่เจ็ดโมงเช้าผมต้องไปตักทำบุญตักบาตรนะครับในนามตัวแทนของสกทคก็ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้อยู่เจอพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับครับก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขและสนุกสนานกับงานวันนี้ขอบคุณครับ
จับรางวัล เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอยู่ก่อนนะครับจับรางวัล
นาทีตื่นเต้น
ครับรางวัลนี้นะครับถ้าจับนะครับได้ชื่อใครนะครับจะได้
เงินรางวัล
เงินรางวัลนะครับนะครับของท่านรักษาการผู้อำนวยการองค์การค้านะครับ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทจะจับทีเดียวห้ารางวัลนะครับในช่วงนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะขอโทษทีนะฮะ
เมื่อกี้ประธานประกาศเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหนึ่งพันบาทนะฮะหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นที่จับสิบ ครั้ง
คือขอขอไฟขอไฟแบบสว่างสว่างหน่อยได้ไหมคะ
นะฮะแต่ยี่สิบรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งพัน บาทเป็นเงิน สองหมื่น บาทนะครับแต่ แต่จะจับครั้งนี้นะครับห้ารางวัลก่อนนะครับ ก็ขอเรียน
ก็อย่างนี้นะครับเมื่อกี้อาจจะเพราะความแก่ก็เลยพูดผิดไป ก็ผมให้รางวัลละพันนะครับยี่สิบรางวัล
ขอแสงสว่างหน่อยนะเพราะว่าที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ไม่มีใครขาวเลยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวขึ้นมารับกับท่านนะฮะ
อืม รายชื่อผู้โชคดี
รายที่หนึ่ง
รายที่หนึ่ง รางวัลหนึ่งพันบาทจากท่านรองบำเหน็จนะคะ
พร้อมของขวัญ
พร้อมของขวัญ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นโอ้พูดเองไหม
ผมขึ้นมาของผมผมต้อง control กรรมการของผมใน
ขอบคุณค่ะ
control ให้ได้
ค่ะ
เป็นเลขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องทำตามนะจ๊ะ
ก็บางเรื่องบางอย่างก็แหวกแนวแล้วค่ะ รายชื่อผู้โชคดีดังต่อไปนี้ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมกับของขวัญหนึ่งชิ้น เด็กหญิง เด็กหญิงใครที่เป็นเด็กหญิงไม่เกี่ยวกับเด็กผู้ชายนะคะ นามสกุลซับ อ้าวอเนกได้ไงหลงโอ้ยมันหลายซับเด็กหญิงเกวลินซับอเนกค่ะ
ครับเชิญนะครับอยู่อยู่ในงานหรือเปล่าครับ
นับหนึ่ง นับหนึ่งนะคะ
อ่ะอยู่อยู่อยู่
นับหนึ่ง นับสองนับสามออกมาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่ะหนูเดินให้เต็ม ให้เต็มใจที่จะรับหน่อยนะหนูนะ
หนูหนูนั่งคันไหนลูก เห็นไหมคันที่สี่
ท่านที่สี่
เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมตั้งแต่ผู้ที่สนับสนุน รถเห็นไหมก็ท่านรองบำเหน็จก็คันที่สี่ใช่ไหมแล้วคณะกรรมการมีแต่ดวงเฮงๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม
เอาอะไรมาเนี่ย
เอาจานมาใส่ตังเหรอคุณไม่มีสิทธิ์เพราะดิฉันคัดชื่อคุณออกแล้ว รายชื่อผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะ อยู่จัดซื้อ จัดซื้อ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงค่ะ คุณ คุณ คุณผ่องศรีหมูปัญญาค่ะ
อยู่หรือเปล่าครับอ้าวไม่อยู่หนึ่ง ไม่อยู่สอง
ปรบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคันที่เท่าไหร่คะ
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อยครับ
หันหน้าไปโอเค ไม่ต้องเสนอหน้า คันที่อะไร อ่าสามเริ่มมาแล้ว ได้มาสองตัวแล้วนะพรุ่งนี้ เอาอีกแล้วครับท่านคันที่สี่ ทำไมมันเฮอยู่โต๊ะเดียวอ่ะที่เหลือไปไหนเหรอ ท่านผู้โชคด
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ี ผู้ หญิงค่ะ ท่านผู้โชคดีนะคะ เป็นรายต่อไป คุณสังวานคุ้มกิจค่ะ
เชิญครับ คุณสังวานหนึ่ง
คุณสังวานสองคุณสังวานสามไม่มาค่ะ
คุณ แม่ครัวของเรานะฮะในกลุ่มตัวแทนตัวแทนแม่ครัว
แม่ครัวทั้งนั้นเลย แม่ครัวนะกุศลแรง
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
รับอ่า อ่าต่อไปครับ ผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้ผู้หญิง
คันที่เท่าไหร่
อันนี้อยู่คันที่สามชัวร์เพราะไอ้ฉันรู้จักดี
เอ๊ะตกลงคันประธานนี่จะมีได้บ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้เพราะรู้อยู่แล้วใช่ไหมประธานเคยให้รางวัลใครก็ว่าไม่มี มีแต่บังคับขู่เข็นตลอดเลยทำนั่นสิทำนี่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปหาภรรยาผมก่อน
เอา <laughs> อ่ะ เอ่อเป็นผู้หญิงนะคะ นั่งอยู่โต๊ะด้านซ้ายมือดิฉันเอง อยู่ห้องอะไรเนี่ยสี่หนึ่งสาม
สี่ชั้นสี่
ไม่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 ทราบหรอกค่ะสี่หนึ่งสามดิฉันไม่ทราบ มาฉันเห็นแล้วพิษสมัยเชี่ยวสมุทรค่ะ
ทิพสมัยหนึ่ง
พิษสมัยสองพิษสมัยสามหมดเวลา
นี่รู้สึกว่าอยู่กันครบเลยนะเนี่ย ไม่มีใครสละสิทธิ์เลยนะ
ไม่ได้ยิ่งดึก
ขอถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยฮะ
ยิ่งดึกรางวัลยิ่งใหญ่
หมดเลย ครับต่อไป
มาแล้ว ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นชื่อของผู้ใด นะคะ
ครับผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
รถคันนี้เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นรถคันที่สี่
อ้าวอีกแล้วตกลงแล้วคันที่สองมันจะมีบ้างไหมเนี่ย
เป็นผู้ชาย นามสกุลเหมือนกับท่านประธานเป๊ะ
เอ้า งั้นก็คันที่สองนี่ แล้วเป็นประธานหรือเปล่าเนี่ย
คุณธนกรสื่อวงคันที่สี่
เราก็ยังสงสัยเอ๊ะ มันคันเราในนามสกุล
คันไหนยังไม่ได้บ้างคันที่หนึ่งได้ยัง คันที่สองได้ยัง
ยัง
เพราะฉะนั้นอาจารย์ช่วยจับอีกห้ารางวัลแล้วกัน
เห็นไหม